สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Mental Matters by ooca เพราะสุขภาพจิตคือเรื่องสำคัญ มาดูแลใจไปพร้อมกันกับเรานะคะ
เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ooca เพื่อรับคำปรึกษาทางสุขภาพใจได้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับรายการ Mental Matter ค่ะวู้ฮู้สนุกคนเดียวได้ เพราะฉันมีความสุขได้ด้วยตัวเอง วันนี้อาจจะงงนะคะว่าทำไมเรามา3 คน
อ่า ว่าหมออีกติดภารกิจสำคัญมากๆมาไม่ได้
ต้องค่ะสำคัญมากๆเลย แล้วก็เรามีอาจารย์มาใหม่ค่ะ
อ่า
ชื่ออาจารย์เจนิสานะคะ เป็นนักจิตวิทยาให้คำปรึกษาที่อูก้าค่ะ
คนกันเองเราคนกันเอง คุณหน้าคุณตากันอย่างดีนะคะเจค่ะน้องออนพัชนันนะคะ
บีนะครับเสกสรรสุสกุลครับ
เอาจริงเดือนเนจี้3คนมันก็ยากเหมือนกันเนาะ
ได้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 
ได้หลายๆ
ได้ได้ได้
ซึ่งวันนี้เป็นตอนที่ 7แล้ว
เจ็ดแล้ว EP ที่เจ็ดแล้ว
7แล้วนะคะ ชื่อตอนก็ยาวเหมือนเดิมแต่ว่าเราต้องพูดให้ครบเพื่อเดี๋ยวคุณโปรดิวเขาโกรธ
ยาว อ่า
เราต้องพูดให้ครบงั้นขออนุญาตอ่านเลยดีกว่านะคะตอนนี้ใจของเรานะคะสร้างเกราะป้องกันใจให้แข็งแกร่ง เพื่อรับมือกับทุกอุปสรรคใครคิดนะคะคำ <laughs> อยากรู้ว่าทำไมถึงตั้งหัวข้อนี้ขึ้นมาใน EP ที่7ค่ะอันนี้ขออนุญาตถามคุณโปรดิวซ์
เพราะว่าปัจจุบันมันมีคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
อ่าก็บอกว่าปกติเนี่ย
เยอะขึ้นมาก
ในช่วงทุกวันนี้มีคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าความเครียดเกินปกติหรือเป็นถึงจิตเภทอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วมันจะมีแบบวิธีอะไรมีเกราะอะไรมาแบบป้องกันไม่ให้เกิดสำหรับคนที่ยังไม่เกิดรู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มมีเพราะความเครียดหรือว่ามันจะรับมือกับความเครียดนี้อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเริ่มที่ตัวเองก่อนเลยก่อนที่ไปถามคุณหมอ
ไม่หนูจะถามคุณหมอว่าทุกวันเนี้ยเคสที่มาเยอะไหมคะแบบในปัจจุบันเนี้ยค่ะ
ปัจจุบันนี้จริงๆแล้วเคสที่มาเยอะมาก แต่ว่ามันก็เป็น positive นะคะ เพราะว่าหนึ่งคือคนเริ่มรู้ คนเริ่มตระหนักแล้วว่าการดูแลด้านสุขภาพจิตมันก็เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ไม่ได้เรื่องน่าอาย
อ่า
ก็ดีใจที่คนเริ่มเข้ามา
เริ่มเปิดใจอย่างนี้ไหมคะ
เริ่มเปิดใจใช่
อืม
เพราะจำได้ว่าช่วงแรกที่ออนเข้าวงการอะคำว่าซึมเศร้ามันดูไกลตัวมากถึงแม้ว่าจะเพิ่งผ่านไปเมื่อแบบ
ค่ะ ใช่
6-7 ปีที่แล้วอะคือมันยังแบบเรื่องซึมเศร้าเนี่ยเป็นอะไรที่มันแบบดูเข้าถึงยากดูแต่ต้องยากดูเป็นแบบ ดูถูกกีดกันนะคะ
แล้วเรื่องเป็นเรื่องที่แบบคนยังไม่กล้ายอมรับ
ใช่ไหม
มันเป็นเรื่องเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราซึมเศร้าเหมือนมันเหมือนผิดการบกพร่องในบุคลิกหรือว่าเราน่าจะมี
ใช่
อาจารย์อย่างนี้เลยครับเพราะว่าโดยปกติถ้ามันเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนาะในยุคก่อนๆเวลาพูดถึงว่ามาหาจิตแพทย์
ปัญหา อืม อืม
บอกว่าเป็นซึมเศร้าอ่ะเท่ากับบ้า
ใช่
เขาก็จะแบบไม่ฉันไม่บ้าฉัน
อ่ะ
ใช่ใช่
ไม่มาอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
อยู่ไม่ปกติเหรอจะถูกมองโดยที่ไม่ปกติเลยค่ะ
ค่ะ จำได้ช่วงแรกๆอ่ะก็คือเหมือน Call out ป่ะเรียกคำนี้ call out สามารถหาบทสัมภาษณ์ออนได้นะคะ
อืม
search เลยตึงตึงตึงก็คือเหมือนมันเขาเรียกเป็นช่วงที่หัวเรียวหัวต่อของชีวิตอะค่ะอาจารย์เหมือนแบบช่วงวัยรุ่นเราก็สับสนอะไรแล้วก็เหมือนมีสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดไปแล้วตอนนั้นก็ออกสัมภาษณ์เพื่อที่จะได้
อืม
encourage คนที่เป็นเหมือนกันแล้วก็กล้าที่จะเผชิญหน้าความเป็นจริงหรือกล้าที่จะใช้ชีวิตต่อแบบออนอะไรเงี้ยแล้วก็จำได้ว่าตอนที่อยู่ในวงอะมีงานจับมือใช่ไหมก็แบบคนที่เป็นซึมเศร้าเขาแบบขอบคุณที่แบบเขาเรียกว่ายังไงอะพอเป็นกระบอกเสียงปุ๊บเขาเลยกล้าที่จะไปหาจิตแพทย์อะไรเงี้ยไปหาแบบคนที่เขาแบบสามารถ
อือฮึ
consult ได้อะไรเงี้ยแบบขอบคุณที่เป็นเพราะตอนนั้นก็ยังแบบดาราน้อยคนมากๆที่จะพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าเรา
ใช่
เขาเรียกว่าไม่ตระหนักดีกว่ากับเรื่องเนี้ยหรือให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ย
แล้วมันอาจจะเป็นเรื่อง image น่าอับอายมันจะเป็นเชิงว่าเออฉันผิดปกติเหรอไม่ดีพอเหรอ อืม
ใช่ค่ะอาจจะเป็น image ในตอนนั้นที่เหมือนภาพลักษณ์วงทำให้ต้องดูแบบ perfect 100% อะไรเงี้ยคุณห้ามมีจุดบกพร่อง
ใช่ค่ะ ห้องใช่ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทำให้คนไม่ค่อยเข้าหา
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
บริการทางด้านจิตบำบัดอะค่ะ
แต่ว่าคุณเสกสรรค่ะเคสคุณเยอะมากสำหรับเรื่องนี้
เคสเยอะมาก
<laughs> ทุกวันนี้ก็คือ
เยอะมากเยอะช่ำๆในทุกๆวันนี้มีแบบบางวันนี่หลายเป็นหลายสิบคนแล้วก็ประสบปัญหาเยอะมากครับว่า
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ได้รู้ว่าตัวเองเป็น
ใช่ค่ะ
ก็จะไปโทษเรื่องอื่นโทษปัจจัยอื่นๆว่า
อืม
ทำไมถึงเกิดขึ้นกับตัวเองแบบนี้หรือแม้กระทั่งมีอาการเจ็บป่วยทางร่างกายที่มีผลมาจากจิตใจแล้วก็จะมีคำมาอ้างบอกว่าไปตรวจมาทุกอย่างไม่เป็นไรเลยแต่เจ็บแต่ปวดหัวแต่เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแต่ไม่รู้เป็นอะไรไปหาหมอมาแล้วก็ไม่เจอสาเหตุ
อืม อืม อืม
โดยที่เขาจะ skip ไปเลยกับเรื่องมาหาจิตแพทย์เขาจะ skip ไปเลยเขาคิดว่าเป็นปวดหัวเป็นเจ็บนู่นเป็นนี่เป็นอะไรข้างในอะไรไปหมดเลยแต่เขาลืมเรื่องจิตใจไปเลย
อืม
ไอ้อย่างเงี้ย ยากแล้วก็จะทำยังไงมีเครื่องมือป้องกันอะไรครับที่แบบว่าสำหรับคน
อืม
ที่ยังไม่เป็นแล้วกลัวเป็นหรือคนที่รู้สึกว่า
เป็นและ
อะไรอย่างเงี้ย
หรือสงสัยในตัวเอง
จริงๆเหมือนสุขภาพร่างกายเนอะเราเป็นไข้หวัดใหญ่ก็เป็นได้ ทีนี้สภาวะจิตใจถ้าเราไม่เข้ามาดูแลมันก็เกิดอาการเครียด สิ่งที่อย่างแรกก็ต้องดูว่าหนึ่งคือเราเริ่มมีปฏิกิริยาอยากจะร้องไห้มากขึ้นรู้สึกเซนซิทีฟไปทุกเรื่องเลยเหมือนไม่มีกำลังใจอยากจะทำอะไรหรือว่าไม่อยากตื่นเช้ามาเริ่มเบื่อหน่ายสิ่งที่เราเคย enjoy
ค่ะ
เราไม่ enjoy แล้วหรือว่าเรามีความกลัววิตกกังวลแบบรู้สึกว่า เหมือนอาการเหมือนตื่นเต้นตลอดเวลา
เหมือนแพนิค
panic ตลอดเวลาคือ panic มันก็อาจจะเป็นอาการรุนแรงแต่ว่ามันจะเหมือนว่าหัวใจเต้นตลอดเวลานิดนิดนึงก็จะถูกกระตุ้นง่ายสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นเริ่มอาการบอกแล้วว่า
อืม
ร่างกายเราจิตใจเราอะเริ่มที่จะแบบมีสภาวะอะไรบางอย่างเราต้องเข้ามาดูแลมัน
มีเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลง
อ่า
ใช่อาจารย์คนหนึ่งเคยเล่าให้ฟังเคยพูดให้ฟังว่าเหมือนว่าเราอะเจอเนื้องอกครั้งแรก
ค่ะ
ถ้าเราไม่ทำอะไรกับมัน มันก็จะเติบโตไปเรื่อยๆ ก็เหมือนความเครียดอะค่ะ มันก็จะบานไปเรื่อยๆ
อืม
จนวันหนึ่งคือร่างกายเรารับไม่ได้แล้วเราก็จะเกิดอาการที่แบบเหมือนสติไม่มีสติ
อืม
เหมือนเราจะเห็นบางคนที่แบบว่าสติขาดหรือว่า เจอเหตุการณ์นี้ก็เริ่ม panic ละเขาก็เลยบอกว่ามันจำเป็นที่จะมาดูแลจิตใจเรา
อืม
ก็มีอีกคำหนึ่งที่ตอนนั้นผ่านคลิปวิดีโออันหนึ่งเขาเหมือนเราฝึกเหมือนเราจะไปจิมแล้วเราอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อเรา
กล้ามเนื้อ
อืม
อยากจะทำซิกแพคเราก็ต้องไปจิมทุกวัน
อืม
จิตใจเราก็ต้องการดูแลทุกวันซึ่งเราไม่ถูกสอนตั้งแต่เด็ก
อืม
เนาะอารมณ์เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ถูกสอนต้องเข้าไปดูข้างใน
อืม
ดูยังไงเพิ่มความยืดหยุ่นในอารมณ์ยังไง
อ๋อเพิ่มความยืดหยุ่น
เพิ่มความ
ยืดหยุ่น
ในอารมณ์
ยืดหยุ่นในอารมณ์
อ่ะอันแรกเหมือนสังเกตตัวเองก่อนว่าเราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและจิตใจไหม
ในทางอารมณ์ อ่า
อ่า
เพิ่มความยืดหยุ่น
นี่เช่นเป็นคนชอบกิน
อ่า
อยู่ดี
มันกินไม่ลงไม่อยากกินแม้กระทั่งไออาหารที่เราชอบกินก็
งง
ๆอืม
ใช่
ไม่ค่อยอยู่ดีก็ไม่ค่อยอยากกินอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยอยากตื่นมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เอ๊ะหรือว่าเป็นวะแบบ
<laughs> ไม่อย่าเพิ่งไปวินิจฉัยตัวเองเพราะว่า
ไม่
อ่าอ่า
จริงๆนะถ้าเราไปดูทุกโรค symptom นะบางทีเราเศร้านิดนึงเอ้ยทำไมเราเป็น
เป็นเป้าวะอะไร
เพราะว่าตอนนี้มันโลกโซเชียลมันก็เยอะ
อ่า
เนาะ
อ๋อค่ะ
พูด information เยอะมากเลยบางทีเราแบบเราไปวินิจฉัยตัวเองว่าฉันเป็น borderline หรือเปล่าฉันเป็น narcissistic หรือเปล่าฉันมีอย่างนี้ฉันมีอย่างนี้มนุษย์เรามันต้องมีทุกอย่างมันมีผสมหมดแต่เรามาสังเกตว่ามันเริ่มมีผลต่อชีวิตประจำวันเราไหม
อ่า อ่าส่งผลกับชีวิตเราไหม
ใช
ก็คือสังเกต่ว่าส่งผลไหมหนึ่งสองยืดหยุ่นค่ะ
ใช่หนึ่ง เรา ยืดหยุ่นคือเรามาดูว่าอารมณ์อะค่ะคือเวลาเรามาเช็คร่างกายเราเราไปเช็คประจำปีแต่เราเคยเช็คอารมณ์ไหมเราเคยเข้าไปดูอารมณ์
อืม
การเพิ่มการตระหนักรู้ของอารมณ์ self awareness ในการทำ self awareness เราก็ต้องดูว่าโอเคทำไมเราเกิดปฏิกิริยารุนแรงกับสิ่งนี้ทำไมสิ่งนี้มันกระตุ้นเราง่ายอะไรที่ทำให้เราโกรธคือชีวิตเราอะค่ะเราเติบโตมาตั้งแต่วัยเด็กเราเรียนรู้
อืม
มีความเชื่อเรียนรู้จากคนที่ดูแลเราซึ่งอาจจะเป็นพ่อแม่หรือว่าอาจจะเป็นป้าเราจะมี เก็บเกี่ยว ความทรงจำอะไรบางอย่างมันก็จะมีทั้งความเจ็บปวดแล้วก็จะมีทั้งความดีเนาะแต่
มีความสุขบ้างทุกข์บ้าง
มีความสุขบ้างเวลาเราตอนเด็ก
โดนตีพ่อแม่ตีจำ
ตีใช่พอเราทำผิดนิดนึงพ่อแม่ตอบสนองเรายังไง
มันก็แบบความทรงจำวัยเด็กส่งผลกระทบในปัจจุบัน
แต่ว่าปัจจุบันวันนี้แน่นอนค่ะเพราะเราเก็บเกี่ยวเรียนรู้ว่านี่คือวิธีถ้าสมมติฉันทำผิดนิดนึงนะ
อ่า แล้ว อืม
ถ้าพ่อแม่ใช้วิธีรุนแรงเราก็จะเข้าใจเลยว่าสมองเราอะค่ะมันจะประมวลเลยว่าโอ้
ค่ะ อืม
มันไม่โอเคละมันไม่ถ้าเราทำแค่ผิดแค่นี้แล้วเราก็จะอยู่ในกลไกของความไม่ปลอดภัย
แล้วถ้าผู้หญิงแบบขี้หึงขี้หวงเงี้ยค่ะแบบ
อ๋อ อันนั้นก็คนละเรื่อง
<laughs> อันนี้คือปมอะไรคะอยากรู้
เออใช่ใช่อาจารย์มันจะมีปมบางอย่างอย่างสมมติว่าผู้หญิงอะเคยโดนผู้ชายนอกใจบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันก็เลยแบบติดเป็นนิสัยเป็นอารมณ์เพราะฉะนั้นถ้าเจอผู้ชายปุ๊บคือแบบตัดสินแล้วเรียบร้อยว่าถ้าผู้ชายแบบเริ่มทำแบบนี้นอกใจแน่เลยอะไรเงี้ยมันไม่ซีเคียวในใจแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย
เออ อืม มันเป็นประสบการณ์ที่คือมันเป็นประสบการณ์ที่เราเก็บเกี่ยวมันเป็น negative พอมันเป็น negative เราก็จะคิดว่าเราเจอแบบนี้ปุ๊บมันจะไปกระตุ้นความทรงจำจริงๆมันก็เชื่อมโยงกับหนังสืออันนึงเล่มนึงก็ Body Keep the Score คือสมองเราอะค่ะเขาบอกว่าเหมือนห้องสมุดอันหนึ่งเรามี information เยอะมากแต่บางทีมันอยู่ในใต้จิตสำนึกมากๆมันจะมี subconscious กับ
ใต้สำนึกจิตใต้สำนึก
unconscious ไงคะ
อ่าค่ะ
อืม
บางอย่างเราทำอะไรไปแต่เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรไปหรือบางอย่างเหมือนเราได้กลิ่นได้เสียงอะไรบางอย่างมันได้
remind
มัน remind เหตุการณ์เหมือนคำว่า deja vu
อ๋อค่ะ
คนจะเข้าใจว่า deja vu เหมือนเอ๊ะฉันเจอสถานจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เราเคยเจอในอดีตหรือว่ากลิ่นที่เราเจอในอดีตปุ๊บเราเคยไปเที่ยวที่นี่มาแล้วเราได้กลิ่นอะไรบางอย่างแต่วันนี้เรามาอยู่อีกสถานการณ์หนึ่งแต่ว่าอาจจะมีกลิ่นเหมือนกันคือสมองเราจดจำ
อ๋อ อุ๊ย
แล้วปฏิกิริยาของวันนี้มันทำให้เกิด
ลึก
reaction ที่เราเรียนรู้มามันสะสมมามันอาจจะเป็น positive ก็ได้จะเป็น negative ก็ได้ทีนี้เวลาผู้หญิงที่เจอผู้ชายนอกใจบ่อยๆเขามีไหวพริบตรงนี้มากขึ้นเขากลัวโดนเพราะว่าการที่โดนกระทำหรือว่าการที่โดนหลอกมันก็เกิดสภาวะเครียดเกิดขึ้นสภาวะไม่ปลอดภัยมันก็ไปเชื่อมโยงกับความที่เขาจะไว้วางใจกับคนยังไง
ๆอืมค่ะ
เขาอาจจะบางคนอาจจะไม่อยากมีแฟนเลยก็ได้เพราะว่ามันเบื่อมันเจอแต่ความเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำมีไปเพื่อทำไม
แต่ถ้าเลือกที่จะมีแฟนแล้วสงสารแฟนคนปัจจุบันล่ะคะ
เรื่องที่อีกแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องอีก
เกี่ยว
อะไรอย่างเงี้ยเอออยากรู้เหมือนแบบเอาแบบแฟนซวยเฉยอะไรอย่างเงี้ยเอองง
เรื่องนึง ก็ต้องไปดูบุคลิกภาพอีกทีนะคะอันนี้ก็ต้องไปวิเคราะห์เป็นบุคคลรายบุคคลไปอีกที
อ๋อเหมือนเขาก็อยู่ของเขาดีๆแต่ว่าเราอุ้ยนี่เรื่องของตัวเองเหรอเนี่ยเรื่องของเพื่อนค่ะคุณอาจารย์
นี่เลยอาจารย์ มีแบบมีคนมาปรึกษาอย่างนี้เลยบอกว่า
อืมอย่างเงี้ยโคตรตลก
ผู้ชายเนี่ยจะมีพฤติกรรมในการชอบไปคุยโทรศัพท์ในห้องน้ำ
อ้าว
แล้วก็จับได้ว่าผู้ชายนอกใจ
อืม
เสร็จแล้วพอมีผู้ชายคนใหม่ผู้ชายไปคุยโทรศัพท์ในห้องน้ำเหมือนกัน
อืม
<laughs> ก็เลยตีความเรียบร้อยเลยว่าการไปคุยโทรศัพท์ในห้องน้ำเท่ากับนอกใจ
ในห้องน้ำเนี่ย ใช่ เข้าใจเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เขาได้ประสบ
อ่า อ่า
แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าห้องน้ำเท่ากับต้องไปนอกใจแน่นอนเลย จริงๆมันก็มีหลายวิธีนอกถ้าเรามา reframe มันก็มีแบบหลายวิธีที่เราแบบนอกใจได้มันอาจจะไปแอบคุยกับที่อื่นก็ได้อะค่ะ
อืม อ่าไม่ต้องไปห้องน้ำก็ได้
ได้ใช่แต่นี่คือประสบการณ์โดยตรงของเขาจริงๆอะค่ะ
อ่าใช่ โอเคแต่คราวนี้คือแบบคำถามสำคัญของ EP นี้เลยคือเราจะป้องกันไม่ให้เราแบบไปเจอเรื่องราวต่างๆหรือเอาประสบการณ์ในอดีตมา
อืม
แล้วมาทำให้เกิดความเครียดหรือว่ามาวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะก่อร่างสร้างตัวไปเป็น ความเครียดที่เราควบคุมไม่ได้ในอนาคตเนี่ยจะทำยังไง
หนึ่งคือก็มาดูว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่กระตุ้นเรา เรามองมันยังไง
เห็นแล้วกระตุ้น
ก็เหมือนใช้ศาสตร์ CBT อะค่ะ เราก็ต้องมาถามอีกที จริงเหรอว่าทุกครั้งที่การที่ผู้ชายจะนอกใจต้องไปคุยโทรศัพท์ในห้องน้ำอย่างเดียว
อ่า
มีวิธีอื่นไหม
เขา
อืม
เราต้อง
จะคุยธุระจริงๆ
อืมอืม
คือมันก็มี 50-50% มันเป็นไปได้ เพราะว่าเหตุการณ์ในอดีตของเขาอาจมันทำให้เกิด มันทำให้มีความยืนยันว่ามันเกิดเป็นจริง
อืม
ทีนี้ก็โอเค ถ้ามันเกิดแล้ว แล้วยังไงอะ
อืม
What is the worst case scenario?
อืม
What is the worst thing I'm thinking? มันจะเกิดอะไรขึ้น เราก็มาสร้างตรงนั้นว่า ตรงนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่กระตุ้นเรา เราก็ต้องมีวิธีมารับมือ หรือว่าถ้าเราอยากจะมี healthy relationship ต่อ เราก็ต้องเข้าไปดูว่ามันมีอะไรบางอย่างไหม เพราะว่ามันจริงๆมันก็มีศาสตร์จากในเชิงจิตวิทยาเยอะมากเลย บางศาสตร์ก็พูดถึง attachment ว่าทำไมเราเลือกคู่ชีวิตแบบนี้
อืม
ทำไมเรา attract คู่ชีวิตที่จะแบบ
อืม สไตล์นี้
เราจะสไตล์นี้
อืม
คือมันมีศาสตร์หลายศาสตร์เนอะ
อืม เหมือนบางคนที่คบแต่ bad boy อย่างเดียวมาเสมอก็ยัง bad อยู่อย่างนั้นไม่เคยเลิกเอ้ยนี่เพื่อนจริงๆ
อ่าแล้วก็คือกลับมาตระหนักตัวเอง
เราก็ต้องไปดู pattern เราใช่ เราต้องมาตระหนักตัวเองว่า
อืม เอ๊ะทำไมเราถึงชอบคนประมาณนี้สไตล์นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือเราก็ต้องเข้าไปมองตัวเองว่าเรามองหาแสวงหาอะไรอยู่ บางทีคนเราแสวงหาสิ่งบางอย่างที่เขาขาดในใจลึกๆ
หมายถึงผู้ชาย bad boy เหรอคะ
ก็ต้องกลับ มันก็ไม่ใช่ผู้ชาย bad boy นะคะ มันก็แบบเชิงว่าแบบ บางทีบางอย่างของเขามัน attract เรา
เออชอบความตื่นเต้นอะไรเงี้ยลุ้นๆอะไรเงี้ยเออหรือเปล่า
ความตื่นเต้น รุ้นๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ วันนี้เพิ่งฟัง
ค่ะ
คลิปวิดีโออย่างหนึ่งเขาสัมภาษณ์คนหนึ่งว่าทำไม ผู้หญิงชอบ attract bad boys
อ่า
ทำไมก็มาจากศาสตร์นี้เหมือนกันนะคะว่ามันกระตุ้นความตื่นเต้น
มันไม่เรียบง่ายไงมันต้องลุ้น
มันไม่ได้เรียบง่ายไงเรา
ต้องลุ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไง
มันก็มีหลายคำอธิบาย มันก็ต้องไปดูส่วนบุคคลว่า attachment style ของเขาเป็นยังไง
อืมค่ะ
ต้องไปดูหลาย ๆ อย่างนะคะมันไม่สามารถที่จะบอก เพราะมันก็จะมีหลาย ๆ คนพูดหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวนี้โค้ชเดี๋ยวนี้นักจิตวิทยาที่เข้ามาทำพวกพอดแคสต์เยอะมากขึ้นนะคะ อะไรที่มันตรงกับเรา เราก็ละมัน คือถ้าเราไปดูศาสตร์ของจิตวิทยาก็คือมันจะมี type of attachment มันก็จะมีแบบ anxious attachment ก็คือว่าเวลาเราอยู่ในความสัมพันธ์ เราจะรู้สึกวิตกกังวลตลอดเวลา แล้วเขาจะโดนทิ้งไหม เพราะว่าเรามี trauma ของการโดน
อืม
ทอดทิ้ง
anxious insecure secure อะไรประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ avoidance บางคนที่ avoidance attachment fearful avoidance ก็จะกลัวที่จะมีความสัมพันธ์ เพราะทุกครั้งที่เขามีเขาจะแบบเริ่มมองหาคลูแล้วว่าเออ มันไม่โอเค ฉันต้องไปหาคนใหม่ avoidance attachment ก็จะถูกเลี้ยงดูแบบพ่อแม่ไม่ได้มี ความสัมพันธ์ที่แบบอบอุ่น
อ่า
มาจากความสัมพันธ์พื้นฐานที่ไม่อบอุ่น และส่วน anxious attachment ก็จะมาความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในบ้านที่แบบมีทะเลาะ
ทะเลาะกัน
ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ insecure แล้วรู้สึกไม่ safety การเติบโตเขารู้สึกว่าเขาต้องแบบเดินอยู่ในแบบอารมณ์ของแม่หรือพ่อตลอดเวลา
อ่า
ก็คือหลักๆอาจารย์พยายามจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันอะไรสักอย่างเนี่ยมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรสักอย่างที่รู้สึกว่ามันเริ่มรบกวนการใช้ชีวิตของตัวเองแล้วอ่ะให้กลับไปมั่งนั่งมองตัวเองนิดนึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พิจารณาตัวเองนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้
อืม
มันมีต้นขั้วปัญหาเหตุของมันคืออะไรยังไงอะไรอย่างนี้ก็
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นอีกหนึ่ง
ก็ไปดูความกลัว ถ้าเกิดบางอย่างมันจริงๆมันจะ DIY ไม่ได้เลย เขาถึงมีนักจิตวิทยา
อ่า
ที่จะช่วยคุณค้นหาเข้าไปในคน
บาง ทีทรามามันแรงมากอย่างนี้
ใช่ค่ะ
โดยที่เราไม่รู้ตัว
ใช่ไหม แล้วมันอยู่ลึกมากแล้วเราไม่รู้แล้วมันหาไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวมาอูก้านะ
<laughs>
<laughs> เออ
<laughs> มาหาอาจารย์
ได้
ก็คือถ้ารู้สึกว่าอันไหนที่มันพอจะหาได้แก้ไขได้ก็ลองดูถ้าไม่ไหวก็อาจจะต้องหาตัวช่วยใช่ไหมมาพบจิตแพทย์นักจิตวิทยาเนี่ยจะทำยังไงให้เราเยียวยาไอ้แผลตรงนั้นความรู้สึกที่มันอยู่ลึกๆตรงนั้นมันจะทำไงได้บ้างก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการหาวิธีการป้องกันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือมีวิธีไหนอีกไหมครับที่แบบป้องกันไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ถ้ายังแบบเอ้ยยังไม่ได้มีเวลาไปเจอแบบคุณหมอเลยอะไรเงี้ยเราเจอเหตุการณ์นี้ที่มันกระตุ้นเราพอดีอะไรเงี้ย
คิดว่าหนึ่งคือก็ต้องดูแลตัวเองก่อนว่าอารมณ์ดูระดับอารมณ์ตัวเองอ่ะมัน
หายใจลึกๆค่ะ
หายใจลึกๆใช่
แล้วก็ตายไปเลย
<laughs> ก็ต้องดูอารมณ์ตัวเองอะค่ะว่ามันมากน้อยแค่ไหนบางคนก็สามารถผ่านมันได้แล้วก็หาวิธีคือหนึ่งคือเขาบอกว่าการจะรับมือกับการเลิกลาเราโขบกับการเลิกลายังไงบ้างบางคนแบบถึงก็ต้องไม่ไหวรับความเจ็บปวดไม่ได้นั่นก็ต้องเป็นกรณีที่อาจจะต้องใช้ความช่วยคือจิตแพทย์ขึ้นอยู่กับระดับรุนแรงของอารมณ์หรือว่านักจิตวิทยาค่ะแต่ว่าถ้าเกิดส่วนตัวก็คือว่าหนึ่งคือ self care
อืม
ให้ดูแลตัวเองใช่ค่ะให้อย่าอยู่คนเดียวพยายามอย่า อยู่
Butterfly hug
ใช่ butterfly hug ค่ะ <laughs> ก็อย่าอยู่คนเดียวพยายามอย่าอยู่คนเดียวพยายามอย่าไปนึกเรื่องเก่าๆพยายามออกกำลังกายหาเพื่อนมีเพื่อนเขาบอกว่าsocial network เนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้คนนะคะสามารถโคฟกับปัญหาได้มากขึ้นคือเพื่อนคนที่เราไว้วางใจ
ขอถามหน่อยผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับในกรณีนี้หรือเปล่าส่วนตัวผมจะมีปัญหาเงี้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็มีปัญหาก็คือเวลาเราอยู่ข้างนอกอยู่กับผู้คนเนี่ยเราสามารถจัดการอารมณ์เราได้เป็นปกติแต่ว่าเราอยู่กับพื้นที่ที่มันซีเคียวสำหรับเรามากเช่นครอบครัว
อืม
คนที่เรารักยิ่งใกล้ชิดสนิทสนมมากมันกลายเป็นว่าเราไประเบิดอารมณ์
อืม
ใส่กับคนใกล้ตัวคนรักพ่อแม่ลูกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นแล้วเราป้องกันอะไรอย่างนี้ได้ไหม
คือหนึ่งคือ เขาเป็น safe zone เราไงคะ
อืม
แบบจะทำอะไรก็ได
ได้้ใช่ค่ะแต่เราก็ต้องเข้ามาตระหนักตัวเองว่าเราทำไปแล้วอะถ้ามัน hurt เขามันมีประโยชน์ไหมเชื่อว่าทุกคนเป็นเชื่อว่าทุกคนมีภาวะแบบนี้ตัวเองเป็นนักจิตวิทยาก็เคยเกิดแบบบางทีแบบเราเหนื่อยกับการทำงานมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรากลับไปแล้วเห็นลูกไม่ยอมฟังเราก็มีโวยใส่ลูกบ้างซึ่งในทฤษฎีจิตวิทยาคือการสื่อสารกับลูกก็สำคัญใช่ไหมคะแต่เราก็มีบ้างแต่เราก็ต้องกลับมาว่าเราต้องแยกแยะแล้วก็กลับมาว่าโอเคกลับมาบ้านเราต้องทำตัวยังไงเราก็แค่บอกว่าตอนนี้แม่ไม่พร้อมนะหรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีพี่น้องมาต้องการจะคุยตอนนี้แต่เรารู้ว่าตอนนี้นาทีนี้คือจิตเราอะไม่ได้โอเคอยู่
อืม
เราต้อง learn to say no boundary คืออย่างหนึ่งที่คนเราไม่ practice เพราะเราไม่ได้ถูกสอนมา
อืม
เนาะว่า say no ยังไงหรือว่าการ say no จะทำให้เขาเราจะทำให้เขาผิดหวังหรือเปล่าแต่การ say no มันก็เหมือน protect ทั้งเราทั้งเขา ค่ะ
อืมจำไว้นะจำไว้
boundary คือต้อง set boundary พอเรารู้ว่าอารมณ์เราไม่โอเคเรากลับไปแล้วแล้วเราก็จะเกิดสภาวะแบบนี้หนึ่งคือ พอย้อนกลับมันได้อะไรเขาก็เสียใจเราก็เสียใจทีนี้เราต้องการอะไรเราต้องการขอ space เราก็แค่บอกว่าตอนนี้ไม่เอานะตอนนี้ไม่โอเคนะ
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่ครบเราก็ต้องเป็นเรื่องของเขาเขาต้องไปจัดการเรื่องของเขาเราก็แค่ดูแลตัวเอง
อืม
ค่ะ โอ้ยวันนี้เอาจริงดูได้หลายเรื่องนะ
ก็ใช่น่าจะคุยกันได้อีกยาวๆ
อืม
ถือว่าเป็น EP ที่ทรงคุณค่ามาก
ใช่พีนี้ทรงคุณค่านะคะไปตัดย่อยได้อีกเยอะเลยค่ะทรงคุณค่าขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับก็วันนี้เผื่อจะได้
ขอบคุณนะคะ
เล็กๆน้อยๆแต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะจัดการเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่าเก็บไว้คนเดียวเข้ามาปรึกษาที่อูก้าได้
ใช่ค่ะอูก้าคลินิกค่ะชั้น5ตึกเกสรนะคะ EP นี้ก็จบไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Mental Matters by ooca เพราะสุขภาพจิตคือเรื่องสำคัญ มาดูแลใจไปพร้อมกันกับเรานะคะ
เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ooca เพื่อรับคำปรึกษาทางสุขภาพใจได้นะคะ